กดล็อกก่อน อ่า อ่ากดรหัสใหม่ วันนี้น้องวีเวอร์เพิ่งกดรหัส เป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคน มาดูกัน โอ้ยน้องวีเวอร์ปลดล็อกได้ หันมายิ้มหวานให้คุณผู้ชมหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นนะ เอ้ยทำได้แล้วเย่เย่เย่ก่อนเย่ ครั้งแรกมันฟลุกหรือเปล่า ถ้าทำได้ครั้งที่สองคือ แปลว่าเราจำได้จริงๆนะ อ่ะ ไป เดี๋ยวนี้ให้คุณผู้ชมดูด้วย คุณผู้ชมมองไม่เห็นนะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดีๆสิ นี่ยิ้มหวานหน่อย คือฉัน มอง ไม่เห็น
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
หน้าโอ้โห